เอาเพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ ก็หิมาตามแนวทางของเซียนตาทิพย์กันเนาะพี่น้องเนาะ เลขของ เซียนตาทิพย์กับเลขวิ่งกับหัวพึ่งหัวตะลุดเป็นงวดแรกได้อพี่น้องเด้อ FC ก็ถามมาเนาะพี่น้องเนาะ ตามเซียนตาทิพย์แน่ว่าซั่น เพราะว่าเลขเพิ่นกับหัวตะลุด เลขวิ่งกับหัวตะลุด
ตัวนั้นมันบ่พลาดเด้ งวดนี้นะมัน458
งวดนี้
เอาตัวนี้ล่ะตัวมันบ่พลาดจักเที่ย
ตัวมันบ่พลาดจักเที่ยนี่
เอ้ยพี่ต้นฝากนะคะใคร
ยังไม่กลับอีกเหรอ
มาเมื่อวาน
นี่คือมีแผงเดียววะ
กลับแล้วมาอีก
ฮะ
ตั้งวงอีกเหรอ
ไม่ได้ตั้ง
อ๋อมีแผงเดียว
มันเขาใช้มาขนาดว่า
รอพ่อตื่น
มันเขาบ่ได้คัดมาบ่
มีหลายราคาดูนี่ไง
โอ้มีหลายราคามีหลายอยู่ว่าซั่น
เย้ก็เลยเป็นพิธีกรเนี่ย
เนี่ย
เมื่อกี้ไปได้บาร์แล้วรถจอดไปนี่แหละยายได้เติมน้ำมันด้วย
เออรถคันไหนของมึงอะ
รถซาเล้งตัวมันอยากขี่
บ่
หน่อย
ไม่สิขับบ่
โอ้โห
ไป
เอาซาเล้งของมึงอะเอาบ่
ต้องมานี่ห้องเว้ย
อยู่ไสมันสิบ่ห้อง
ปีนี้ปีไหนเลยปีนี้นี่เด้ โอ้ยจะขึ้นยางไปห้องกากๆอยู่คุณ ปากมันหลวมค่ะ
งวดนี้อันเลขวิ่นตัวใดของงวดนี้
458
โอ้
แต่ว่าก็ เรียกเอา8เด็ด8 ดอกนี้
โอ้ เลข เอา วิน
458เรียกเอาบัก8
อันเลขวินตัวใดก็
458
458
ตัวนี้มันมั่นคงกว่ากัน
โอ้ตัวนี้มันคงเดียวกันติเลขวิน 458
แต่เขาลงมาบ่ทันผ่านจักเที่ยนี่หั่น
นี่สามตัวนี่
ยังบ่ผ่านจักเที่ย นึงหันมันก็01 013แม่นบ่
013
เขาเรียกเอา3บาดนี้
เรียกเอา3
ก็มัน
013มันก็มาหนึ่ง
มาหนึ่ง
บาทนี้ศูนย์ไปอยู่หลักร้อย ศูนย์ก็มาหนึ่งก็มาแต่ว่าศูนย์ไปอยู่หลักร้อย
<laughs> ถือเพราะว่าถือ้คัน
โอ
แต่ตัวนี้มันแม่น
โอ้แต่
มันยังบ่พลาดจักเที่ยแต่ลงมานี่
ว่า สูตรนี่
ยังบ่พลาดจักเที่ย
อันวิ่งนี่วิ่งเอาแปด
เอาแปด
แปดกับหยัง
แปดกับสี่
แปดกับสี่
เรียกถือบ่เท่านั้น <laughs> ก็เล่นอยู่บักแปดนะ81
ถือ ถือ
82 83 84 ก็ลง81 82 83ฮอด84
81
82 83 84
82 83นั่นแม่นบ่
83 84 61 62เท่านั้น
แปด เอาอัน อีหยังก่อนบางเนื้อว่าบางเนื้ออัน
61 62
เอาอันอยู่นี่คือบ่มีอัน
บ่มีแต่ว่ามัน
บ่มีหก
บ่มีหกแต่ว่า
อันที่ว่าหกนี่ ตัวประกบ 4 5 5 8ได้บ่
ประกบ61 62
61
61 62
62
เท่านั้น
เอ้าซ้ำนี่บ่
มีหกเบอร์
โอ้เขียนต่างหาง หกคู่หกหาง
ตัวนี้มันบ่ค่อยพลาดมันบ่พลาดจักเที่ยแต่เฮ็ดมานี่
ตั้งแต่ไหมานี่
แต่ให้มานี่ยังบ่พลาดจักเที่ยเด้ตัวนี้ แต่ว่ามันอยากหลายตัวมันสามตัว
โอ้บ่หลายดิสามตัวเลขวิ่นสามตัว บ่หลายดิ
บ่หลายแม่นบ่
เออเลขวิ่นสามตัวนี่มันบ่หลายดิ
ผู้เฮ็ดเพิ่นว่าหลายแต่ว่ามันเข้ามาตลอดน่ะนะ
แต่ว่าเฮาสิจับถือว่ามันบ่
ที่ว่าเฮาเรียกมันสิจับถือบ่แต่ว่า โอกาสเข้าสูงเด้งวดนี้
งวดนี้ แต่ว่าให้มันใจ 100% 1000%คือเขานี่บ่เอาอันบ่ บ่ปานนั้น
บ่ประมาทปานนั้น
<laughs>
<laughs> ถ้าสิว่า ประมาท
เนาะ
โอกาสตัวอย่างนั้นก็มี81 83นั่น ตัวมัก
โอ้ตัวมากนี่81กับ83
81 83
โอ้ย ตัว83ไว้ตัว82พยานมาตีดากบ่
แม่นมันก็เป็นไปได้เบิดนะ
งวดวันหนึ่ง
แต่ว่ามันแต่มาส่วนมากตัวเขามักมันบ่ค่อยอยากมาได้มันอยากมาตัวรองเขามัก
มันก็
นานๆทีมันจังสิเข้าเป้าของเฮา
งวดวันหนึ่งนี่82ก็มาแห้งอยู่ที่งวดวันหนึ่งก็ได้82ก็มาแห้ง
งวดนึงหั่น
งวดวันหนึ่งหั่น
8มันบ่แล่นซะติ
8บ่แล่น ก็มาแห้งตัววันพ่อแม่ แม่นบ่ฮะ
วัน
วันที่28วันเกิดเพิ่นแหม เนาะ
ฝ่าซ้าย
บาดนี้งวดนี้นี่ งวดนี้บัดวันแม่บาดนี้ถ้าเบิ่งเด้อ
10บัก2ติ
กันคือเก่าถ้าเบิ่ง
12
12
บ่น่าสิแล่นนะ
เนาะ
มันออก21เลยเด้
มันออกแล้ว21มันออกก่อนแล้ว
มันออกก่อนละ
ออกก่อนแล้ว
มันออกก่อนละมันก็ส่วนมากก็บ่ค่อยอยากออกนะวันแม่เลขตัวนี้
มายากเนาะบอกจักปีเอาแม่นบ่
บ่ค่อยอยากออกแต่12ยังบ่ออกยังไปออก21พุ่น
ออกยาก
เป็นเลขออกยาก
เลขที่ออกยากแต่ว่างวดนี้มันใจอยู่ที่8183เนาะ
8183
8183
กัน8มาก็คือว่ามันบ่พลาดเลยล่ะ
ขั้น8มานี่ยังได้บ่ผ่านบ่
บ่พลาด
แต่ว่าเลขวิ่นนี่458นี่
458
อันขั้นมามักจับคู่นี่เฮาไปจับเอาจับใส่ของเพิ่นได้เด้นี่
ไปจับ ไปจับได้
เพราะว่าสูตรนี่มันบ่เคยหลุดแม่นบ่
มันบ่เคยหลุด
บ่เคยหลุดได้สูตรนี่ตาให้มานี่
แต่ส่วนมากมันเข้ามาลางมีงวดนึงหันน่ะมันมาบน
งวดบางหนึ่งหนึ่งขึ้นบน ส่วนมากที่มาลาง
ส่วนมากมาลาง
งวดบางหนึ่งหนึ่งขึ้นบน
หนึ่งขึ้นบน
ศูนย์ก็อยู่บน
ศูนย์ศูนย์ก็อยู่บน
งวดบางหนึ่ง
ขึ้นว่ากันผู้มักเลขวิ่งว่ามันบ่หลุยจักเทียนะบางเทียมันก็เข้ามาเทียละสองตัว เนาะบ่เข้าหลักร้อยก็หลักหน่วยหลักสิบมาตลอด
หลักสิบ แต่ว่า
แต่ให้มานี่ยังบ่พลาดจักเทียดิ
แมน
ตัวนี้นะ
เลขวินนี่เนาะเลขวินนี่บ่เคยหลุดจังหวัด
ที่ว่าตัวใหม่
ว่าสูตรใหม่นี่แมนอยู่ว่าสูตรใหม่นี่
ยังบ่พลาดจักเทีย
แมนแต่ให้มาบ่เคยพลาดได้เรียนน่ะ
แต่ว่าตัวเคยใส่น่ะมันได้6กับ8ก็เลยจับบัก8จับบัก8กับบัก6เขาใส่
เลขนี้เอาสองสูตรที่มาประกบกันแม่นบ่นี่ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนี่458นี่ ตัวประกบนี่เป็นสูตรที่สองนี่
ตัวประกบมันสิมีแบบ
1 2 3นี่
มัน1 2 3 4ตัวประกบ
โอ้ตัวประกบมีเลข4ตัว บาทนี้มันมาส้นที่4ก็เลยตัดตัวนี้ตัด4ออก
มันบ่มีตัวเข้า แต่เลยมันมาได้มา
เอาบ่แม่นสิมา4สำคัญว่าสองสูตรส้นที่4
มันมาเข้า8 4นี่กันมานี่ไปจังซั่นตาม8 4
อันสูตรที่สองอันมันไม่4ตัวตัวใด1 2 3 4บ่
1 2 3 4 ตัวประกบ
โอ้บัด โอ้มัน4ส้นตัวประกบแม่นอยู่
ตัวประกบ
ตัวอันตัวประกบนี่ล่ะบัดมันมาส้น4เฮาก็เลยมาตัด4ออก มันก็เหลือ1 2 3ก็แม่นตัวมาจับคู่นี่เด้
เรียน1 2 3 8 1 8 2 8 3
แม่น ก็6 1 6 2นี่เห็นบ่นี่แม่น
ว่ามันเปอร์เซ็นต์สูงหมายความว่า
โอ้โอ้โอ้ เข้าใจแล้วแต่ว่าที่แน่ๆสายวิ่งสายแล่นนี่จังได้ก็จะทิม458แม่นบ่
จะไปปาอยู่หันให้เรียกเอาอยู่หันเลยคันมักตัวเดียว
อันขั้นบ่มักอันของพ่ออันให้8กับ4เนี่ยเข้าก็เอาหา
เอาหา
มันก็มีแค่นี้
ก็มีเท่านั้น
เลขบ่หลายเด้ไผว่าเลขหลาย
มันก็เข้ามาทีละสองตัวสองตัวเนาะบ่ได้ขาดทุนนี่หั่น
บ่เอ้ย
เทียก็เข้าบนเข้าล่างแม่นบ่
เข้าบนเข้าล่างแห่งใดก็บ่ขาด
บ่ขาด
สายวิ่งน่ะ
สายวิ่ง คือตัวนี้นะบอกมัน มันมา10กว่างวดแล้วเด้ สูตรนี้นะ
โอ้10กว่างวดแล้ว
10กว่าล่ะแต่ลงไห้นี่ก็จังงวดแล้ว มัน3 4แล้ว
จัก3จัก4จำบ่ได้
ลงไห้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
แต่ลงไห้ใหม่นี่มันหลายงวด
บนล่างนี่วิ่งบนล่างนี่วิ่ง8กับ4ส่วนเลขวินพี่น้องเอาเลขวินเด้อแต่เพิ่นให้มานี่บ่เคยหลุดเด้อเลขวินนี่458นี่เลขวินโอ้มันถือแดดมันเขาเจ้าบ่
บ่เห็น
บ่เห็น บ่เห็นต้องของห่ม แดดซองพี่น้องบ่เห็นพี่จังชัดบาดนี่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 458นี่เพิ่นบ่เคยหลุดเด้อแต่เพิ่นให้มานี่ พี่น้องมีตัวดีตัวเด็ดหามาใส่458ได้ คันว่ามากันพ่อเพิ่นจับคู่81 83 82 84เพิ่นเน้นที่81กับ83ตัว61 62เป็นตัวรองเนาะ
เป็นตัวรอง
เป็นตัวรองซื้อได้พี่น้อง61 62นี่ แต่ตัวเน้นเป็นตัวเด่นนี่คือ81 83อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งคันบ่มักเฮาก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู้ผู้คน เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับผม ให้พี่น้องเฮาโชคหมานเนาะ
เออเข้าพรรษาเด้
เข้าพรรษาละสมให้พี่น้องเฮา บอกมาตาม <laughs> บอกให้ตามแต่พ่อเสี้ยนตาทิพย์เนี่ย
ต้องให้จับเอาเลขวิ่ง
เพราะว่าเลขวินพ่อมันเจงเด่นบ่เคยหลุดเด้แต่ให้มานี่เนาะ
10กว่างวดล่ะ
10กว่างวดละเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
คันแม่น